สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตการปลูกผักหน้าฝนนะคะ หน้าฝนนี่ผักของเรางามมากเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย น้ำฝนนี่แค่ช่วงพายุนะคะ เนี่ยงามไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ดูถั่วถั่วฝักยาวเลยค่ะ ฝักยาวม่วง แค่สองต้นเองนะคะ เนี่ยงามมากออกฝักเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดูฝักเลยค่ะ ออกเยอะมาก ที่เขาไต่มานี่ก็ออกอีกนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อานุภาพของน้ำฝนนะคะ ผักงามเจริญงอกงามมากเลยค่ะ ดูยอดถั่วที่คะเลื้อยไปนู่นน่ะ เนี่ยค่ะ ดูแตงที่วันนั้นที่พี่ถ่าย YouTube ที่พี่ทำว่าแตงทำไมเหลืองตอนนี้เนี่ยค่ะ พอได้น้ำฝนนะคะ ตอนแรกเอาน้ำประปารดไม่ค่อยเขียวค่ะ แต่ตอนนี้ได้น้ำฝนดูสิคะ ต้นเขียวแล้วก็ออกดอกดูสิคะเนี่ยเลื้อยออกดอก ออกลูก เนี่ยค่ะ ดอกเต็มเลยค่ะ ดูลูกสิคะเนี่ย เนี่ยเริ่มเริ่มจะออกลูกแล้วค่ะ เนี่ยสามต้นเนี่ยค่ะ ดูสิคะ เนี่ยเลื้อยงามมากเลยค่ะ งามค่ะเนี่ย ตอนแรกที่พี่ว่าเหลืองอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ งามมากเลยค่ะ ขนาดต้นนี้ดูสิคะกับพื้นเนี่ย แตงร้านนะคะ เนี่ยยังอุตส่าห์ออกดอกดูสิคะ น้ำฝนเนี่ยทำให้ต้นไม้งอกงามเจริญงอกงามค่ะ ถ้าใครปลูกหน้านี้นะคะ ก็จะได้น้ำฝน แต่ผักบางชนิดก็ไม่ชอบฝนเยอะนะคะ แต่ผักชนิดพวกผักเลื้อยเนี่ยค่ะ ที่พี่ลองปลูกตอนแรกเหลืองตอนนี้สวยงาม เริ่มติดดอกออกผลกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ฟักทอง ฟักทองที่พี่ปลูกใส่ตะกร้าไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิคะ เริ่มออกลูกแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ เริ่มติดลูกแล้วค่ะ น่าจะฟักทองนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะ ผักหน้าฝน อานุภาพของน้ำฝนนะคะ นี่เขาบอกว่าน้ำเต้าเขาให้ต้นมาพี่เลยปลูกไว้เนี่ยค่ะ แต่อันเนี้ยเพี้ยกินเมื่อกี้เลยเด็ดใบทิ้งไป เพี้ยเหลืองๆ แต่อันนี้ก็เริ่มไต่แล้วนะคะเนี่ย เริ่มเลื้อยแล้ว ผักที่ปลูกรวมกันกับอันนี้ก็งามแล้วค่ะ เนี่ย แต่ผักอันนี้นะคะ อยู่กลางแดดไม่ค่อยงาม เดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่พี่ให้อยู่โคนต้นทับทิมกึ่งแดดกึ่งร่มงามมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กึ่งแดดกึ่งร่มเห็นไหมคะ งามต้นใหญ่นะทั้งๆที่ปลูกรุ่นเดียวกับตะกร้าเมื่อกี้ที่ให้ดูอะค่ะ เนี่ยค่ะมะเขือเทศก็ติดลูกให้ลูกหนึ่งแต่ไม่ค่อยงามค่ะมะเขือเทศ ติดลูกให้ลูกลูกเล็ก เนี่ยค่ะกำลังจะชูมะเขือเทศ หน้าฝนนี่ผักงามนะคะมาดูผักบุ้งที่พี่ปลูกไว้อะค่ะที่พี่เด็ดกินวันนั้น เนี่ยค่ะผักบุ้งที่พี่เด็ดไปสองรอบแล้วนะคะเนี่ยดูสิคะ พอพอได้น้ำฝนงามอีกแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าเก็บวันนี้ก็คือครั้งที่สามแล้วค่ะ ดูสิคะงามมากเลยค่ะเนี่ยผักกาดหินอะไรก็แบบ น้ำฝนนี่ เนี่ยค่ะผักที่พี่ปลูกไว้วันนั้นที่พี่โรยไว้อะค่ะ ตอนนี้ก็โตเนี่ยงามแล้วนะคะพอได้น้ำฝนดูสิคะ ผักกาดขาวก็ ก็ใหญ่แล้วผักกาดหินก็ใหญ่แล้ว คะน้าก็ขึ้นแล้วค่ะ เนี่ยค่ะแต่ควางตุ้งที่พี่โรยไว้ไม่ขึ้น โอ้นี่ไงควางตุ้งเจอแล้ว นี่ควางตุ้งขึ้นอยู่ สองต้นเอง สงสัยเม็ดพันธุ์จะไม่ค่อยดี ผักกาดหินกับผักกาดขาวขึ้นเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่เลยพามาดูว่าน้ำฝนทำให้ผักงามมากค่ะ เนี่ยน้อยหน่าอะไรก็ใบเขียวเลยนะคะออกลูกกันใหญ่ เนี่ยส้มจี๊ด สูงท่วมหัวเลยค่ะ งามมากเลยค่ะ แต่ก็แต่หญ้าก็งามไปด้วยนะคะ เนี่ยผักงามหญ้างามขึ้นผสมปนเปกันหมดค่ะ นี่มะเขือยาวค่ะมะเขือยาวก็ออกลูกเยอะนะคะ อันนี้มะเขือยาวเขียวดูสิคะ ตอนแรกเขาเป็นตุ่มอ่าสั้นใช่ไหมตอนนี้ยาวเนี่ยมะเขือยาวยาวจริงเดี๋ยวจะให้ดูมะเขือม่วงด้วย ตอนแรกเป็นตุ่มสั้นๆนะคะ นี่มะเขือม่วงที่พี่เคยให้ถ่ายอ่ะเป็นลูกเล็กแต่ตอนนี้ล็อตใหม่ที่เขาออกในลูกยาวแล้วค่ะแล้วม่วง ม่วงม่วงเลยค่ะเนี่ย สีไม่ตกเลยค่ะ เนี่ยค่ะหน้าฝน แต่ดอกก็จะฟอนแล้วนะเนี่ยหน้าฝนก็ทำให้ดอก ดอกดอกหล่นเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะมาอัปเดตผักหน้าฝนให้ดูค่ะ งามไปหมดเลยค่ะ ดูมะเขือลายสิคะ มะเขือลายไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะคะเนี่ย ดูลูกสิคะเนี่ย ต้นเนี้ย ลูกใหญ่มากมะเขือลาย ลูกใหญ่จริงเลยอะ่ะ ดูสิคะ เนี่ยค่ะมาอัปเดตผักหน้าฝนกันค่ะ นี่ผักหวาน คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อัปเดตผักให้ดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ